เอาละครับมาถึงคู่ที่2ของรายการนะเป็นการพบกันระหว่างชมรมกีฬาบ่อเหล็กลองครับเจอกับ Glory SC นะครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันในสาย B นะครับ เริ่มครับผมเหมือนเดิมครับครึ่งละ10เท่านั้นนะครับ10นาทีครับ เอาละครับมาชมกันต่อเลยนะครับคู่ที่2ของรายการครับ รับบอลไปได้ครับ
เดี๋ยวทุ่งหงขั้นคู่นี้10 ปีตอนเช้าอ่ะ
10 ปีนะโอเค ครับ เอาละครับไปต่อครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นตอนนี้ส่งมาแค่ Glory SC นะครับส่วนบ่อเหล็กลองยังไม่ได้ส่งมานะครับย้ำอีกทีว่าเพื่อประโยชน์ต่อน้องๆนะครับอย่าลืมส่งชื่อเล่นกับเบอร์เสื้อมาให้ผมด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ต่อน้องๆนะครับ รวมถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ สำหรับ Glory SC ในรุ่น U12 นะครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์18ต้นกล้าครับ29น้ำเต้าเบอร์12โอมเบอร์17ตะวันเบอร์12โอมเบอร์17ตะวันเบอร์2โตโน่เบอร์42น้ำปลื้มนะครับเบอร์26 JC 22น้องวินเบอร์5น้องภูมิเบอร์3ไททันเบอร์10น้องไกด์เบอร์20ออกัสนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้เขียนชื่อเล่นมานะครับคือปรเมศนะครับเบอร์23เอาละครับมาชมกันครับคู่นี้ครับ อีกหนึ่งคู่ในรุ่น U12 นะครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะเอารุ่น U10 นะครับที่เป็นคู่แรกนะฮะมาให้ดูกันต่อจากคู่นี้นะครับระหว่างจรุนลองกับทางด้านของ ทุ่งหงยูไนเต็ดนะครับ ทุ่งหงก็น่าจะมาถึงแล้วนะครับ ในรุ่น U10 ไปต่อครับ ยิงติดครับโอ้โหกอรี่ครับ ทุ่มบอลครับ ไปต่อครับ นี่ครับ เตะเข้าไปครับ เอา ลงโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นหมายเลข17นะครับไม่โอ้แต่น่าเสียดายก็ไม่มีรายชื่อครับเลยไม่รู้ว่าใครนะครับเบอร์17ของบอลเหล็กลองครับ 1-0 ครับ เอาละครับไปต่อครับโอ้โหถือว่างานหนักของกอรี่ซีเลยก็ว่าได้ครับ
สำหรับโค้ชบอลเล็กน้อยครับนี่นำด้วย โค้ชบิ๊ก โค้ชบิ๊กครับโค้ชบิ๊ก ใจเย็นใจเย็นพี่
เอาแล้วครับบุก
แล้วก็กอลีเอฟซีครับนำโดยโค้ชซันนะครับโค้ชซัน
ต่อครับกอรี่ ยังเคลียร์ออกไปก่อนนะครับกอรี่ครับ นี่ครับ
ต้องขอบคุณโรงเรียนจรุลองนะครับโรงเรียนอนุบาลจรุลองครับนำโดยอาจารย์มีนโค้ชมีน มาจากบ้านเล็กลอง จรุลองนะครับโรงเรียนจรุลอง จอมพลัง FC นะครับ
เมื่อกี้เอาไว้ชัวร์กว่านี้หน่อย
เตะมุมครับกอรี่เอซี เอาละครับ เตะมุมมาผ่านไปครับเอา ตอนนี้ ทางด้านของพ่อเหล็กรอครับโค้ชตี้มาดูหน้าจอครับตอนนี้ครับ โค้ชตี้ก็ โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมครับ ดูอยู่หน้าจอครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ คราวนี้เป็นหมายเลข7ครับของบ่อเหล็กลองครับ2-0เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เตะไปครับ ออก ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ออกข้างไปทีหนึ่ง ทุ่มบอลเบาๆมาครับตอนนี้ ไปต่อครับกอรี่ครับโอ้โหจะไปได้หรือเปล่าครับ กาจิ้งเลยโดนโหม่งทิ้งไปทีหนึ่ง โอ้ กอรี่หรือว่าตอนนี้ ต้องการประตูตีไข่แตกเป็นอย่างยิ่งครับ ไปต่อครับ นี่ครับโอ้โหเคลียร์ออกไปก่อนครับ เคลียร์ไปเบอร์17โอ้โดนเบียดไปทีหนึ่งครับ หลุยต่อครับ นี่ครับ ส่งบอลอ้าวพลาดไปได้อยู่ปั๊มบอลกันทีหนึ่ง โอ้โหจังหวะปะทะกันครับ และลงยิงครับอ้าว เรียบร้อยโอ้โห นี่ครับหมายเลข5ครับของบ่อเหล็กหลอกโอ้โห แต่อย่างที่บอกไปครับไม่มีรายชื่อเลยไม่รู้ว่าใครครับ 3-0 ครับ ตอนนี้ที่ติ๊กไว้ที่บีเบอร์17เบอร์7แล้วก็เบอร์5นะครับ โอ้โห โอ้นักเตะของอำเภอรองแต่ละคนนี่เก่งๆทั้งนั้นครับ อย่าลืมว่า ทีมงานช่วยไปจดชื่อมาให้ผมด้วยนะครับเราอยากรู้ครับว่าใครบ้างนะครับ เอาละครับ ไปต่อครับ
ไปบอลเหล็กอยู่นี่
โอเค พี่เอาทั้งหมดไปที่พี่เลยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเอามาให้
ครับโอเค
อันนี้ได้ยัง
ได้แล้วกอรี่ได้แล้ว เอาละครับไปต่อครับ เอาแค่เบอร์กับชื่อเล่นก็พอนะครับไม่ต้องเอาชื่อจริงมาก็ได้นะฮะเราเน้นบรรยายแบบสบายๆนะฮะ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เบอร์12นะครับน้องโอมนะครับ เตะเข้าไปครับช็อตนี้ เอาละครับ ลุยกันต่อครับ สำหรับคู่ต่อไป U10 นะครับระหว่างอนุบาลจรุนรองกับทางด้านของทุ่งโฮงนี่วอร์มรอได้เลยนะครับเวลานี้ครับวอร์มรอได้เลยนะครับ วอร์มรอได้เลยนะครับอบอุ่นร่างกายรอได้เลยนะครับ ไปต่อครับ ลอกยิงครับโอ้โห ออกหลังไปครับเป็น เตะมุมครับ เตะมุม หมายเลข14นะครับ น่าจะน้องกวีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ เพราะที่เขียนมานี่มีอีก2คนที่ไม่ได้เขียนเบอร์มานี่ก็คือน้องกวีกับน้องแทนนะครับ ออกข้างครับอย่าลืมกลางสนามนะครับโอ้โหนะครับอย่าลืมกลางสนามครับถ้าจะเปลี่ยนตัวนะ อาจจะเปลี่ยนตัวมาที่กลางสนามก่อนนะครับและจะว่าเปลี่ยนตัวอย่าเพิ่งรีบเข้าไปในสนามนะครับ ต้องเรียนรู้กฎกติกากันนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่า ทำจนชินนะครับเผื่อว่าไปแข่งรายการใหญ่ๆนี่จะได้แบบว่า
ก็
ก็สามารถทำได้เลย
ประชาสัมพันธ์นะครับข้าวสำหรับข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับให้ มีบริการที่โรงอาหารด้านในสุดนะครับ
ไปต่อครับ บ่อเหล็กลอง
สำหรับข้าวและก๋วยเตี๋ยวนะครับมีบริการ
เอาแล้วครับไปต่อ
ขายในโรงอาหารนะครับ
นี่ครับโอ้โหลอดขาครับช็อตนี้ ไปแล้วครับต่อบอลเจไปเองโอ้โหแต่ว่าระบบป้องกันของบ่อเหล็กลองนี่โอ้โห มาอย่างไวเลย ไททัน ไททันไททันโอ้โหรับบอลไม่ได้ โอ้โหหวดยาวมาเลยครับก็ออกหลังไป ลุยต่อครับ วันนี้อากาศก็จะร้อนนะฮะ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เกี่ยวได้ ลอกยิงเฉียดเสาครับ เป็นตั้งเตะจะเส้นประตูครับ เอาละครับส่งบอลมา เอาหวดเข้าไปครับ ออกข้าง เป็นทุ่มบอลของบอลเหล็กลองครับ ทุ่มบอลมา ไป โอเคครับเอาละครับจังหวะนี้ออกหลังครับ คู่ต่อไปวอร์มรอได้เลยนะครับทุ่งโฮงกับจรุนรองนะครับคู่ต่อไปครับวอร์มรอได้เลยนะครับ เอาแล้วทำอย่างไร ไปต่อครับ ลอกยิงโดนโหม่งไปทีหนึ่งเอ้าจับบอลได้ทำอย่างไร โอ้โหยังไม่ได้ยิงครับแหมบังบอลเลยครับ ออกครับ ได้ทุกบอลครับกอรี่ ทุ่มบอลเบาๆมา เปิดไปก็ออกหลังไปครับช็อตนี้หมดเวลา ครับผมก็เป็นว่า บอลเล็กลอก็ขึ้นนำกอรี่4-3-0นะครับเอาละครับกลับมาชมต่อในครึ่งหลังครับ PKP Sport X ท่าข้ามจูเนียร์ครับซีซั่น2นะครับ กลับฝั่งนะครับ บอลเล็กลอบุกจะซ้ายไปขวาครับกอรี่ซีขวาไปซ้ายครับ ในครึ่งหลังอีก10 นาทีครับ
อันนี้U10คู่3นะ
โอเค เอาละครับเริ่มครับเตะไปติดนะครับ วอร์มรอกันไปก่อนนะครับระหว่างจรุนรอกับทุ่งโฮงนะครับวอร์มรอกันไปก่อนนะครับ โอ้โหกระโดดเซฟไปก่อนเลยนะครับ โค้ชตีบอกว่าเดี๋ยวตามไปนะโค้ชตีของ ไผ่ล้อมนะครับเดี๋ยวตามไปครับว่ากันอย่างนั้น โอ้ตอนนี้2ทีมวอร์มรอที่ข้างสนามโอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือครับ นี่ครับ เรียกว่าแต่ละทีมก็เรียกว่าเตรียมพร้อมกันเลยนะฮะลุยกันต่อเลยนะฮะ วอร์มกันไปก่อนนะครับวอร์มกันไปก่อนครับ ฟาวครับ ติดเซฟนะครับช็อตนี้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไปต่อครับ รับบอลครับ เอาทำอย่างไรครับตอนนี้ออกข้างครับตอนนี้ก็เรียกว่า กอรี่ต้องหาประตูแรกให้ได้ครับในขณะที่ บอลเล็กลองครับอุ้ย เต็มหน้าครับ เอา ไม่เป็นไรครับลุยต่อครับ นี่ครับกอรี่ครับ ไปทุกที่แล้วครับที่บอลเด็กครับของจังหวัดแพร่ครับบางทีก็ไปต่างจังหวัดด้วยนะครับสำหรับกอรี่ครับ
สื่อสารนะฟังนะโค้ชให้ตรวจอะไรไปไม่แน่ใจเรียกกันคุณเข้ามาตรงกลางแล้วยิงไปยืนเล่น เราแก้ได้
เอาแล้วโอ้ยเฉียดครับแม่ไม่ได้ครับไปตรงกรอบ โอ้ยมีแล้วมีแล้วส่วนเขื่อนมีแล้ว
เยอะเหรอ
มีแล้ว
เขาให้เหรอ
ครับเขาให้แล้วครับ ไปต่อครับ เอากอรี่ครับตอนนี้ก็เรียกว่า ลุยกันเลยทีเดียว เตะไปจังหวะนี้ก็ออกหลังครับ ดูว่าจะหาประตูแรกได้หรือไม่นะครับ แนะนำผู้เล่นของชมรมกีฬาบ่อเหล็กลองกันนิดนึงนะครับมีใครกันบ้างมาดูกันหน่อยนะครับมีหมายเลข1ครับน้องเข้าปั้นครับเบอร์3น้องเติ้ลเบอร์5น้องใหญ่เบอร์7น้องแทมเบอร์9น้องคิวเบอร์16น้องบอสเบอร์17กังฟูเบอร์14ปังปอน11ไททันแล้วก็เบอร์13น้องอาร์มนะครับนี่คือผู้เล่นของบ่อเหล็กลองครับ เอาละครับ ไปต่อครับ กอรี่ เฮิร์ตหน่อยครับกอรี่23นะครับปรเมศนะครับออกข้างครับเอาเปลี่ยนตัวครับรอก่อนรอก่อนรอก่อนครับเปลี่ยนตัว รอก่อนรอก่อน <laughs> รอก่อนครับรอก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ จังหวะเปลี่ยนตัวนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับต้องรอให้เพื่อนออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า เคยมีกรณีที่แบบว่ารีบเข้าไปแล้วโดนใบเหลืองนี่ก็เคยมีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่อย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับ เอาไปต่อครับกอรี่ครับจะหาประตูแรกได้หรือไม่ครับ เอาไปแล้วยังไง เจงโอ้โหเฉียดครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ ออกข้างครับ นี่ครับต่อบอลครับ มาที่น้องเติ้ลครับ เอาแย่งได้ครับยิงติดครับโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับสำหรับน้องเขาปั้น ทุ่มบอลครับ เบอร์22นะครับน้องวินครับ น้องใหญ่ นี่ครับไปต่อที่กังฟู โอ้ยเข้าหนักครับฟาวครับ โอ้หนักครับช็อตนี้ครับ เอาละครับไปต่อครับ วิ่งแล้วครับ ออกนะครับ คู่ต่อไปนะครับระหว่างจรุนรองกับทุ่งโฮงนะครับมาให้เตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับและถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ตัวหลักฐานนะครับก็นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ตัวหลักฐานก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ยังแค่คู่2อยู่เลยนะฮะ ไปต่อครับ นี่ครับ เอาแล้วทำอย่างไรครับ เอาไปต่อเตะทิ้งไปทีหนึ่งครับออกข้างครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามรอได้เลยนะครับแล้วก็ใครไม่ได้ตรวจหลักฐานก็นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปตรวจหลักฐานที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ในเวลานี้เลยนะครับในเวลานี้เลยครับ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างจะเลยเวลามาพอสมควรครับนี่ยังแค่คู่2อยู่เลยนะครับ เอาละครับเตะขึ้นมาครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับอ้าวโอ้โห ยังไงดีครับ วันนี้ต้องบอกว่าผู้ตัดสินวันนี้ครับเรียกว่าฝึกปฏิบัติจริงเลยครับปฏิบัติภาคสนามเลยครับวันนี้ครับสำหรับ นักกีฬาของท่าข้ามแพร่นะครับเรียกว่าวันนี้ครับฝึกภาคปฏิบัติจริงเลยครับเป็นผู้ตัดสินครับ น้องนี่อยู่ชั้นม.5 นะครับ เอาแล้วครับน้องใหญ่ครับไปแล้วจริงติดนะครับออกหลัง
มาตะไปเต้าอีกทีน้ำเต้าเตะกันตำแหน่งมึงอะ มึงอยู่ไหนไปมึงจะวิ่งตรงไหนไปตะวันออก
ไปต่อครับเตะมุม มีการเปลี่ยนตัวนะเอ้ารับบอลไปได้ครับ ผู้รักษาประตูนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน่าจะหมายเลข26นะครับนี่ครับ JC ครับ เอาทุ่มบอลนะครับ เป็นบอลเล็กลองได้ทุ่มบอลนะครับ ทุ่มบอลมา บังเลยครับบังเลยครับนี่ครับรับบอลไม่ได้ครับ JC เตะขึ้นมาครับ ไปหา scoreboard เลยครับ ทุ่มบอลครับบอลเล็กลองน้อง อาร์มนะครับเบอร์13เอาละครับไปต่อครับ แล้วก็โอ้โหเหมือนไปผลักด้านหลังนะครับฟาวครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว นี่ครับเอาน้องตาปอนลงมาครับเบอร์14ของบอลเล็กลอง โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับบ่อเหล็กลองนี่ต้องบอกเลยครับว่านักเตะจากอำเภอลองนี่ ผู้เล่นแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นครับ เอาแล้วครับกอรี่ครับ โอ้โหแต่ยังหาประตูแรกไม่ได้ครับ นี่ครับปั๊มบอลการไปต่อครับแล้วเปิดไปโอ้โหไม่มีใครชาร์จครับ ทั้งสองทีมพร้อมที่ข้างสนามเลยนะครับพร้อมที่ข้างสนามเลยครับ ถ้าตรวจหลักฐานเสร็จแล้วนี่พร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับ เราจะไปต่อทันทีเลยนะครับ คู่U10ครับ ก็จะเอาจากคู่แรกครับมาเป็นคู่ที่3ในวันนี้ครับ เอาแล้วไปต่อยิงโอ้โหติดเซฟน้องเข้าป้านครับแล้วกอดเลยครับนี่ครับกอดเลย ขว้างบอลมา เอาบอลอยู่ด้านหลังเอาไปต่อครับนี่ครับพยายามจะแย่งบอลอยู่แถวกลางสนามไปต่อสำหรับกอรี่เอสซีครับ นี่ครับจับบอลลุยต่อยิงโอ้โห รับบอลไม่ได้ครับ โอ้ถือว่าระบบป้องกันดีเลยครับสำหรับบ่อเหล็กลอง อ้าวหลุดมือโอ้โหหลุดมือครับหลุดมือ
เหลืออีกสองทีม
ครับ เตะมุมครับเตะมุมมาได้มุมเรียบร้อยและก็หมดเวลาเลยครับโอ้โหนี่ครับ ปิดท้ายด้วยหมายเลข13น้องอาร์มครับมุงจ่อๆเข้าไปก็เป็นว่าบอลเหล็กรอก็เอาชนะกอรี่ซีไป4-0ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้